เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้เรายังอยู่กับการรีวิวเครื่องประดับของตัวละครกันต่อครับ โดยเครื่องประดับที่เราจะทำการรีวิวในวันนี้จะเป็นของตัวนักเต้นหญิง หรือว่า Female Dancer นั่นเองครับ โดย skin ที่เราจะใช้กันครับจะเป็น skin original หรือ skin เริ่มต้น ส่วนด้านเครื่องประดับจะมีอยู่ด้วยกัน สาม ชิ้นครับ ชิ้นแรกมีชื่อว่าบัวหิมะนะครับผมเป็นระดับ S หรือระดับสีทอง เครื่องประดับชิ้นที่สองครับเป็นระดับสีม่วงมีชื่อว่าเกียลาครับผมและเครื่องประดับตัวสุดท้ายครับยังคงเป็นเครื่องประดับตัวสีม่วง มีชื่อว่าแส้นั่นเองครับเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูกันครับว่าเครื่องประดับทั้ง สาม ชิ้นจะมีเอฟเฟกต์สวยงามขนาดไหนครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยครับ เริ่มต้นเราดูกันแบบไม่สวมใส่เครื่องประดับกันก่อนนะครับผม โดยทางด้านของเอฟเฟกต์ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่กล่องดนตรีแบบเร็วและกล่องดนตรีแบบช้าครับ แต่ตอนนี้เราไม่ได้สวมใส่เครื่องประดับใดๆมาทั้งสิ้นครับ เรามาดูเอฟเฟกต์กันก่อนครับ กล่องดนตรีแบบเร็วเมื่อเราวางไปแล้วครับ จะมีทางด้านของกระแสของเสียงเนี่ยจากตรงกลางกระจายออกไปรอบๆเป็นรัศมีวงกลม นอกจากนั้นยังมีทางด้านของตัวโน้ตครับผมเป็นตัวโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นเขบ็ตสองชั้น หรือตัวโน้ตต่างๆเนี่ยลอยขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะวางกล่องดนตรีแบบสามกล่องให้ดูครับ ยิ่งเราวางเยอะพวกตัวโน้ตมันก็จะยิ่งเกิดขึ้นมาเยอะ แล้วก็เส้นเนี่ยก็จะมีเยอะขึ้นมาด้วยนั่นเองครับ นี่คือรัศมีโดยรอบครับ อันนี้คือเอฟเฟกต์ของกล่องดนตรีแบบเร็ว ต่อมาเรามาดูเอฟเฟกต์ของกล่องดนตรีแบบช้ากันบ้างครับ เมื่อเราวางไปแล้วครับ สิ่งแรกที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนั่นก็คือเสียงดนตรีครับก็จะช้าลง นอกจากนั้นก็จะมีทางด้านของเส้นเสียงครับที่เปลี่ยนจากเส้นสีแดงเป็นเส้นสีฟ้านะครับ แล้วก็มีตัวโน้ตเนี่ยค่อยๆลอยขึ้นมา และนี่คือเอฟเฟกต์ครับ เมื่อเราไม่ได้สวมใส่เครื่องประดับใดๆทั้งสิ้นครับ นักเต้นก็จะมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้นั่นเอง ต่อมาเราไปดูกันที่เครื่องประดับของตัวนักเต้นหญิงครับ ชิ้นแรกมีชื่อว่าบัวหิมะ เป็นเครื่องประดับระดับ S หรือระดับสีทองนะครับผม โดยรูปร่างหน้าตาครับก็จะเป็นคล้ายๆกับดอกบัวเลย เป็นดอกบัวที่สร้างมาจากน้ำแข็งหรือว่าหิมะ นอกจากนั้นจะมีไอเย็นเนี่ยลอยขึ้นมา แล้วก็มีทางด้านของกลีบของดอกบัวเนี่ยค่อยๆลอยขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับผม เอฟเฟกต์แรกครับนั่นคือการเคลื่อนที่ครับ เมื่อเราเคลื่อนที่รอยเท้าของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเหมือนเราเหยียบอยู่บนก้อนหิมะ จะมีความเย็นออกมาจากฝ่าเท้าของเรา แล้วก็จะมีทางด้านของเกล็ดหิมะเนี่ยปลิวๆด้วยเวลาที่เราทำการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่เอฟเฟกต์กล่องดนตรีกันบ้างนะครับผมกล่องดนตรีก็จะมีอยู่สองแบบก็คือกล่องเร็วกับกล่องช้า เดี๋ยวเราจะวางกล่องเร็วกันก่อน เมื่อเราวางกล่องเร็วไปแล้วครับผมทางด้านของตัวโน้ตที่ลอยๆขึ้นมาจะถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็นทางด้านของดอกบัวที่มีการลอยๆขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะมีทางด้านของรัศมีมีออร่าครับส่งจากตรงกลางไปรอบๆคล้ายๆกับกระแสน้ำนะครับผมเป็นกระแสน้ำสีแดง มีทางด้านของกลีบดอกบัวเนี่ยปลิวรอบๆตัวของเราด้วยนั่นเองครับและนี่คือเอฟเฟกต์บัวหิมะในกล่องดนตรีแบบเร็วครับ ต่อมาเรามาดูทางด้านของเอฟเฟกต์ในกล่องดนตรีแบบช้ากันบ้างครับ เมื่อเราวางไปแล้วครับ ตรงพื้นจากตรงกลางเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับหิมะที่มีรอยแตกนะครับผม นอกจากนั้นนะฮะรอบๆจากที่เคยเป็นตัวโน้ต ก็จะเป็นคล้ายๆกับเกล็ดหิมะเนี่ยลอยอยู่รอบๆนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีกระแสของคลื่นหรือว่าความเย็นเนี่ยส่งผ่านไปจากตรงกลางเนี่ยกระจายออกไปด้านข้างกระจายออกไปด้านข้างครับ ต้องบอกไว้เลยว่าเครื่องประดับตัวนี้ค่อนข้างจะมีความสวยงามมากๆครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสำหรับเครื่องประดับชิ้นนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวเราไปกันต่อครับสำหรับเครื่องประดับตัวที่สองเป็นเครื่องประดับระดับ A หรือระดับสีม่วง โดยเครื่องประดับตัวนี้มีชื่อว่ากีอาลาวนะครับผมรูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายกับแตรที่ใช้ในการออกศึกครับ นอกจากนั้นจะมีออร่าครับเป็นแสงสีทองออกมา และมีตัวโน้ตสีทองเนี่ยค่อยๆลอยออกมาด้วยสำหรับการเคลื่อนที่ครับเราจะเห็นทางด้านของออร่าหรือว่าจุดสีทองทองเนี่ยลอยออกจากทางด้านของเครื่องประดับด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นแสงออกมาระยิบระยับค่อนข้างจะสวยงามอยู่เหมือนกันลำดับต่อไปครับเรามาดูเอฟเฟกต์ของกล่องดนตรีแบบเร็วและกล่องดนตรีแบบช้ากันบ้าง โดยเราดูกันที่กล่องดนตรีแบบเร็วกันก่อน เมื่อเราวางไปแล้วครับ ทางด้านของเส้นที่มันมีการกระจายจากตรงกลางไปรอบๆเนี่ยมันจะมีความ curve คล้ายๆกับคลื่นมากขึ้นนะครับผม นอกจากนั้นตัวโน้ตที่เคยลอยๆออกมาครับจะถูกเปลี่ยนแปลงเป็นทางด้านของเรือครับผม ก็มีเรือเนี่ยลอยเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูทางด้านของมุมสูงกันนิดนึงครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยครับทางด้านของเส้นเนี่ยก็จะมีความ curve มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวโน้ตที่เคยมีเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็นทางด้านของเรืออย่างที่ผมบอกไป คราวนี้เรามาดูทางด้านของกล่องดนตรีแบบช้ากันบ้างครับ จังหวะก็จะ slow ลงช้าลงนะครับผม แล้วก็ทางด้านของเส้นที่ผมบอกครับ ก็จะมีความเป็นคลื่น ตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนมากกว่ากล่องดนตรีแบบเร็วครับ เพราะว่ามันมีความที่ช้ากว่านั่นเองครับทางด้านของตัวโน้ตครับก็ถูกแปรเปลี่ยนไปเป็นทางด้านของเรือเหมือนกันนะครับผม แต่ว่ากล่องดนตรีแบบช้าก็จะเป็นสีออกฟ้าสีน้ำเงินนะครับผม จะแตกต่างกับกล่องดนตรีแบบเร็วที่เป็นสีแดงนั่นเองครับจากที่ผมเห็นมาครับผมคิดว่าเครื่องประดับระดับ A หรือระดับสีม่วงเนี่ยมีความสวยงามไม่แตกต่างกับเครื่องประดับระดับสีทอง หรือระดับ S เลยนั่นเองครับ เรามาดูกันต่อครับเครื่องประดับตัวสุดท้ายมีชื่อว่าแส้ครับเป็นระดับ A หรือระดับสีม่วงอีกแล้วนั่นเองนะครับผมเอฟเฟกต์แรกนะครับผมเราจะเห็นทางด้านของเป็นออร่าสีอมชมพูแดงๆเนี่ยลอยมาจากแส้ด้านหลังของเรา เมื่อเราทำการเคลื่อนที่ครับจะมีทางด้านของเส้นแสงหรือว่าสายเนี่ยออกจากทางด้านของเครื่องประดับด้วยเป็นแสงสีชมพู แล้วก็มีเศษอะไรลอยๆออกมาด้วยครับจากทางด้านของเครื่องประดับของเราครับต่อมาครับกล่องดนตรีแบบเร็วและกล่องดนตรีแบบช้าผมบอกไว้เลยว่าเหมือนกับเราไม่ได้สวมใส่เครื่องประดับเลยครับผมเพราะว่ามันไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเลย เพื่อนๆสังเกตดูดีๆครับตัวโน้ตก็เหมือนเดิมเส้นเสียงการกระจายทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยครับ และนี่คือกล่องดนตรีแบบเร็วครับเดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านของกล่องดนตรีแบบช้าด้วยครับ สำหรับกล่องดนตรีแบบช้าครับผมก็เหมือน original การไม่สวมใส่เครื่องประดับเลยครับผม ดังนั้นสรุปได้เลยครับว่าเครื่องประดับแส้ที่เป็นระดับสีม่วงเนี่ยมีเอฟเฟกต์อย่างเดียวนั่นก็คือออร่าที่มันลอยมาจากเครื่องประดับบริเวณหลังของเรา และการวิ่งแล้วเป็นเส้นๆก็เท่านั้นเองครับ โดยทางด้านของกล่องดนตรีแบบเร็วและกล่องดนตรีแบบช้าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์แต่อย่างใดฮะ และนี่คือเครื่องประดับทั้ง สาม ชิ้นครับของตัวนักเต้นหญิงหรือว่า Female Dancer นะครับผมเพื่อนๆชอบทางด้านของเครื่องประดับชิ้นไหนมากที่สุดสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย วันนี้ผมได้จากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel ไว้ด้วย วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ